ตัวเลขนะครับบอกแต่ระยองเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผู้ป่วยติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้น สี่สิบสาม รายนะครับรวมผู้ป่วยเดิมทั้งหมดก็เป็น สามร้อยแปดสิบหก รายแล้วนะครับส่วนในส่วนของระยองนะครับ แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อเชิงลึกรวมผู้ที่มาเข้ารับการตรวจแล้ว หกพันสองร้อย กับอีก สี่ คน ผู้ป่วยที่พบมากที่สุดยังเป็นเขตอำเภอเมืองระยองนะครับส่วนอำเภอวังจันทร์เนี่ยยังคงไม่พบผู้ป่วยตอนนี้นะครับจำนวนที่เพิ่มขึ้นของวันนี้กระจายไปทั้งหมดเจ็ดอำเภอนะครับสี่สิบสามรายเนี่ยก็กระจายไปยังเขตอำเภอแล้วก็ ทางจังหวัดเองเนี่ยก็มีมาตรการต่างๆนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะฮะ และประเด็นสำคัญที่ทางผู้ว่าบอกว่าอยากจะแจ้งให้ทราบก็คือมีการตรวจพบผู้ติดเชื้อสองรายเป็นพ่อค้าไก่สดและพ่อค้าปลาดุกในตลาดแม่แดงตลาดสดกลางเมืองระยองณตำบลท่าประดู่อำเภอเมือง ต้นตอมาจากบ่อนการพนันจึงขอแจ้งให้พ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าที่มาในตลาดตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคม หกสาม ถึง สอง มกราคม หกสี่ ซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเช่นเดียวกับผู้ที่เข้าไปในธนาคารกรุงไทยสาขาประดู่อำเภอเมืองและสาขาอำเภอนิคมพัฒนาให้รีบมาตรวจหาเชื้อโควิดโดยเร็วนะครับ
ค่ะ ที่